Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยด้วยกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนวิธีเล่นนะครับผม เล่นยังไงให้คู่แข่ง ดักบอลยากนะครับผมแล้วก็ประกบพลาดนะครับอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันนะครับวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มต้นละกันนะครับโอเควันนี้ก็ลุยแรงนะครับผมแล้วก็สอนไปด้วยละกันครับผม
Durante los próximos 90 minutos de juego y el estadio ruge con expectación por el...
มา โอ้เจอกับยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมวันนี้
Y comenzamos.
มายูทูบเบอร์จะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เรา ไหม
Barcelona frente al Barcelona.
ออกมาด้านข้างครับ
Atención con este sistema.
มาที่เดนฮาซาไป
En antaño era una formación suprema.
ที่ซิลแวกครับ
Los zagueros...
เปิดเข้ามาจังหวะนี้โขกมาครับฟันเฟน
Y eso le da un respiro momentáneo.
เอเดนฮาซา เอเดนโยกหลอกมา แล้ว จิ้มมา มิกกี้จ่ายออกมาที่เอโต้ไปที่มาเก ครับ
¿Quién podría influir más en este partido?
มาเกจี้ขึ้นหน้า
Creo que esa jamás fue la discusión.
มาเกวนก่อนแล้วแทง ต่อมาครับจังหวะ
¿Esa ha sido
นี้ไปที่แรดฟอร์ด
Está claro que será el legendario Javier Zanetti. Si te describen un jugador.
แทงเร็วไปนิดนึง ครับจังหวะนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะผมวิธีการ ก็
¡Atención que está en zona peligrosa!
ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมคือเราก็ต้องออกบอลให้เป็นจังหวะนะครับผมแล้วก็
Y despeja hasta el otro lado.
ออกบอล เช็คก่อนว่าตัวรับบอลของเราเนี่ย
¡Atención, la tiene Rashford!
มีพื้นที่ในการรับบอลไหมนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับถ้านักเตะของเราไม่มีพื้นที่ในการรับบอลนะครับผม
Se jugó en corto.
ก็ อย่าเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าการเสี่ยงมันจะทำให้เราโดนสวนนะครับผมแล้วก็โดนตัดบอลนั่นเองเนาะ
¡Qué buen balón! Darwin Núñez.
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเล่นยังไงครับ
Una verdadera amenaza en el área.
โยกหลอกก่อนครับอันดับแรก มาวนแล้วหาตัวเติมครับ นี่ตัวเติม
Makelele.
จี้ขึ้นหน้าก่อนหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายยัดแบบนี้ครับ
Zanetti.
แล้วหมุนวนครับออกมา
¡Buen balón!
แบบนี้ ก็คือตัวรับบอลจะไม่เล่นบอลนะผมจะจ่ายบอลไปให้ตัวที่แบบเติมเกมขึ้นมานะครับหลังจากนั้นมันจะหลุดเป็นยวงเลยนะครับถ้าเรามองภาพออกเนาะนะครับผมก็จังหวะนี้ก็จะพักบอลไปให้กับแรดฟอร์ดนะครับผม
Y les hicieron el primer gol del partido.
พอคู่แข่ง คิดว่า แรดฟอร์ดจะเล่นเขาก็จะประกบพลาดนั่นเองนะครับผม
Alcánzanme si pueden, dice. Pero
จะเลือกที่จะ
jugada tan maravillosa.
ดึงหลบดึงหลอกนะครับ ให้เขางง
Bueno, ¿de qué otra forma podía terminar?
ว่า
Una compostura apabullante.
เราไม่ใช้ตัวนี้เล่นนะผมไปใช้อีกตัวที่เติมขึ้นมานั่นเองอ่ะเดี๋ยวหาจังหวะต่อไปครับ
Con ese gol se abre el marcador.
ออกมาทางริมเส้นครับจังหวะนี้เปิดเข้า
¿Quién iba a marcar si no es él?
มา
Es el jugador que hace la diferencia.
ยังไม่ผ่านมากันเยอะครับขึ้นมาซีแมน วางยาวขึ้นหน้ามาซีมอน
Se necesitaba una mejor pelota, pero al menos parecía bonita la jugada.
เอาละครับจ่าย พลาด เราตัดได้
Si quiere jugar en medio campo, los pases tienen que ser mucho más precisos.
แล้วให้ไปที่เมส ซี่ชิง ต่อจังหวะนี้ไม่ทัน ยังเป็นบอลของคู่แข่งอยู่ แล้ว
Thuram estaba alerta y lo recupera.
ดาวิน ออกมาด้านข้างครับแล้วซีมอน
Simons.
ซัดเลยลูกนี้
Xavi Simons.
ถือว่าไปเหมือนกันครับได้ลุ้นเหมือนกันฝั่งนั้น แต่ข้างไปแล้วครับจังหวะนี้ แล้วตัด ได้
No irán más lejos.
เหมือนเดิมครับ
Topan con pared.
พยายามหาตัวว่างครับแล้ว ชิ่งต่อ แต่ ว่าจังหวะนี้มีตัวเติมวิ่งอยู่ในผมด้านข้างเป็นฟิ
Y reaccionó con mucha rapidez.
ลิปลามแต่ว่า
Por ahora.
เรามองไม่เห็นเนี่ยผมจังหวะนั้น
Pelota para Xavi Simons.
เดี๋ยวหาจังหวะใหม่ครับดาวินได้ซัดนิ่มๆโอ้โหลูกนี้โดนเลยครับ
Núñez. Señoras y señores,
ยูทูบเบอร์เล่นเราแล้วครับ 1-1 ครับตอนนี้ กลับมา
están de regreso en el juego.
ฟิลิปลาม
Ahora vuelve todo a comenzar.
เดี๋ยวหาจังหวะก่อน ครับ
Espero que esto realmente abra el partido.
จ่า ยบอลต่อเนื่องนะผมพยายามเล่นชิ่งกันต่อ
Planeado hasta el mínimo detalle y terminando al instante.
เนื่อง ดักได้ไงครับจังหวะนี้
Son excelentes en eso.
โอ้โหเกือบหลุดไปแล้วครับ
Son tan inteligentes que te permiten que tú tengas más tiempo la pelota en los pies, pero cuando la pierdes, cuando te equivocas,
นิดเดียวแต่ยังไม่มาครับโอ เคเก็บได้ แล้วมาที่
te montan un contraataque, te montan un contragolpe y no los ves nunca.
ซีมอน มาที่ ซิเวตครับซิเวตฟิลิปลาม ยังไม่มีอะไร ครับจังหวะนี้
Y aquí se terminan los primeros 45 minutos.
โอ้แล้วเป็น
Un empate que muestra lo parejo que ha sido. Ya han salido a proponer.
ฝั่งเราแหละครับผม ที่ขึ้นนำแต่ว่าก็โดน
Yo creo que los dos entrenadores van a dar la indicación de salir a buscar el resultado lo más pronto posible.
ตีเสมอได้ครับใน ช่วงครึ่งหลังนะครับผม มาต่อครึ่งหลังครับ
Pues nos espera un segundo tiempo vibrante.
มาให้กับเอโตจังหวะนี้ให้ไปที่แรดฟอร์ด 1-2 ยังไม่มาครับ
Estamos 1 por 1. Retomamos las acciones del partido.
เดี๋ยวหาจังหวะใหม่ วิธีการไม่ยาก
No, la defensa estaba muy alerta y despejó el peligro.
ให้มาที่เดบรอยแล้วจ่ายต่อเลยครับเห็นไหมแรดฟอร์ดว่างครับแล้วจากนั้นให้เอโต้ว่างก่อนครับ ดึงให้ฟานไดหลุดไปนะครับผมจังหวะนี้เขาเลือกที่จะเอาฟานไดไปบีบแหละนะครับผม แล้วเราก็พยายามดึงเข้าขวานะครับอย่ายิงตรงๆนะจังหวะนี้นะครับผมหามุมก่อนนะครับหามุมในการยิงก่อนนะครับผมพอเห็นมุมปุ๊บ เราก็จัดให้เขาได้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับ
Por si se te había olvidado lo efectivo que era, ya con eso jamás lo vas a olvidar.
โอเค ลูกสองมา แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1-2 ครับสกอร์
Es uno de esos jugadores que tienen la habilidad de intervenir en el momento en que el equipo lo necesita.
เข้ากลาง วิธีการที่จะทำให้คู่แข่งประกบยากก็
Por eso mismo todos lo quieren en el equipo.
คือ เราต้องหาตัวออกบอลตลอดเวลานะผมแล้วก็
Pero se le dejaron la puerta abierta de par en par.
หาช่องในการทำชิ่งนะครับ
Marcaron el ansiado gol necesario para ponerse en ventaja.
เมื่อเราเจอช่องในการทำ ชิ่งคู่แข่งก็จะงงแล้วก็ ประกบยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจังหวะนี้เลือกปั่นนะครับเมสซี่
Cada vez que... ¡El disparo! ¡Notable!
มา เอาใหม่ครับลูกสูตร เหมือนเดิม
Jugaba en corto por Kevin De Bruyne.
ยังไม่มีพื้นที่โยกวนเอโต้
¡Eto!
จะจ่ายให้เมสซี่จังหวะนี้ยังโดนประกบอยู่
Van Nistelrooy siempre al acecho de la mínima oportunidad.
ลุดฟานออก มายังไม่ผ่านฟานเดอร์เฟนครับออกไปที่นูโน่
Un gol tempranero en el segundo tiempo fue decisivo para dictar las reglas del partido.
เติมเข้า กลางมาเอโต้ วน แต่ว่ายังไม่ผ่านมากันเยสครับ
Es la oportunidad perfecta para asegurar el resto.
มากันเยสโดนตัดเลยครับแล้วแทงต่อเนื่องเลยจังหวะแบบนี้
Tremenda barrida. Pase filtrado.
เดี๋ยวตัวกลางว่างแบบนี้ก็เข้าไปจบเลยครับแล้วก็ปั่นเข้าไป
¡Oportunidad! ¡Le pegó!
เรียบร้อยครับลูกนี้อาจจะไม่ได้แบบ
¡Sí!
เป็นสูตรเนาะก็ตามจังหวะทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับผม
¡Es un crack absoluto! Se ponen arriba por dos. Están dando un gran partido.
ออกมาที่เอเดนอาซา ฟิลิป ลาม
Es que lo puede rodear el equipo entero y le da igual.
โอ้โหหลุดมาแบบนี้ดาวินจ่ายตัดโอเคยัง
Con No hay duda de que le estaban haciendo un marcaje muy efectivo.
เคลียร์ได้ อยู่ ออกไปด้านข้างไปที่เดบรอย
Hizo bien en zafarse de ahí
จังหวะนี้เลือกที่จะ จ่ายไวเกินไปครับ
porque las probabilidades parecían definitivamente en su contra.
พลาดเลย โอเคก็พยายามอย่ามีจังหวะจ่ายไวแบบนี้แล้วกันครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ละเอียดเนี่ยมันก็โดนได้ครับผม
La diferencia es de una sola anotación.
ตอนนี้ 2-3 ครับมาโอเค
Un descuido que salió bastante caro.
ไปที่นู โน่ครับ นูโน่ไปที่เด บรอย
No saben ni dónde esconderse. Un error detrás de otro, totalmente innecesario.
จังหวะนี้ แรดฟอร์ด ไม่ยืนให้เขาดัก
¿En qué carambola tener el esférico fuera de tu propia zona?
เลยครับ เอาจริงเนี่ยอยากให้มันยืนหาที่ว่างมากกว่านี้นะครับสำหรับนักเตะโอเคจังหวะนี้ชิ่งครับชิ่งกัน 1-2 แบบนี้เร็วๆนะครับผมห้ามพลาดแล้วก็ชิ่งกลับครับ ชิ่งกลับแล้วก็เลือกเลยจะจบฝั่งไหนครับ ปล่อย speed แล้วก็เลือกฝั่งที่จะจบครับเรียบร้อยโอเค ลูกที่4มาแล้วนะครับผม หลักการง่ายๆเลยก็คือ เราพยายามทำชิ่งกันในผมถ้ามีจังหวะแบบนี้หรือไม่นะครับผม
Y sin duda pasará a la historia como uno de los goles más fáciles.
ก็ พยายาม หาช่องว่างนะครับในการ ที่
Con eso, el juego está prácticamente cerrado,
เราจะเล่นงานคู่แข่งนะครับ รวมไปถึงใช้ หลังในการบังในการพลิก
siempre y cuando puedan resistir la tentación
บอลจ่ายบอลนะครับพยายาม
de volverse complacientes.
เลี้ยงบอลไม่ให้เลี้ยงแบบอนาล็อกนะครับผมอย่างวันนี้พลิกมาครับเห็นไหมใช้หลังบังครับแล้วก็กดยิง เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ หลักการก็เดียวกันหมดเลยนะครับแต่ละลูกที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมขอแค่เราเข้าใจหลักการ นะผมแล้วก็
Increíble, qué manera de asustar.
การเล่นของเราเนี่ยมันก็จะช่วยให้
Amigos, es todo.
คู่แข่งเนี่ยประกบยากนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับออก
Se acabó el partido.
บอลใน
A nombre de Luis García, Cristian Marcopoli les agradece su preferencia.
วินาทีที่ควรจะ ออกนะครับผมวินาที ที่ควรจะเล่นควรที่จะยิงนะครับผมควรที่จะชิ่งประมาณนี้นะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม